The Billionaire's Darling เพื่อนพ่อรสเด็ด โดย ก็แซบนะ ตอนที่ 2 บทเรียนหุ้นและบทเรียนแห่งเปลวไฟ ห้องทำงานส่วนตัวของแดเนียลอยู่ชั้นบนสุดของเพนท์เฮาส์ ห้องกระจกมุมสูงที่ทอดสายตามองออกไปเห็นแสงแรกของวันส่องกระทบตึกระฟ้าเบื้องล่างเป็นประกายระยิบระยับ ทุกสิ่งที่อยู่ในห้องสะท้อนตัวตนของเจ้าของอย่างชัดเจน เนียบ หรูหรา และมีเสน่ห์แบบเย็นชาในแบบที่น่าหลงใหล พื้นไม้สีเข้มขัดมันสะท้อนแสงบางเบาของโคมไฟทองเหลือง รูปปั้นนูดหินอ่อนของโอกุสโรแดงตั้งอยู่มุมห้องข้างเก้าอี้หนังแท้ทรงคลาสสิก กลิ่นหนังผสมกลิ่นกาแฟเอสเปรสโซ่จากเครื่องชงอัตโนมัติที่ยังอุ่นไอและแตะจมูกด้วยกลิ่นน้ำหอมกลิ่นไม้แห้งอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ยิ่งเพิ่มความรู้สึกว่า เธอกำลังก้าวเข้ามาในอาณาจักรของเขา เทียนบูชาเดินเข้ามาเงียบๆในชุดเบลเซอร์บางเฉียบทับบราเลสลูกไม้สีเนื้อที่แนบเนื้อไปกับทรวงอกและกระโปรงทรงสอบผ่านหน้าจนเห็นผิวขาวนวลใต้แสงอ่อนของดวงตะวัน ผิวของเธอเป็นประกายราวกับเคลือบด้วยละอองน้ำผึ้งและเมื่อเธอขยับทุกย่างก้าวดูเหมือนราวตั้งใจจะทิ้งแรงสั่นสะเทือนบางอย่างไว้ในบรรยากาศ บางอย่างที่เขาเริ่มรู้สึก และเกลียดตัวเองที่รู้สึก เช้านี้เราจะเริ่มจากการอ่านกราฟหุ้นพื้นฐาน เสียงของแดเนียลหนักแน่น สมบูรณ์แบบ เยือกเย็นในแบบที่ข่มอารมณ์ได้อย่างมั่นคง เขาชี้ไปที่จอมอนิเตอร์ที่แสดงเส้นกราฟเคลื่อนไหวเป็นระลอกคลื่น เทียนบูชาพยักหน้าเบาๆแล้วเดินอ้อมโต๊ะมายืนข้างหลังของเขา กลิ่นกายของเธออุ่นอวนเจือกลิ่นวานิลา มะลิ และกุหลาบลอยแตะจมูกของเขาในจังหวะที่เธอก้มตัวลงพิงเก้าอี้ของคนตัวใหญ่เพื่อมองไกลๆ ปลายนิ้วของเธอชี้ไปที่กราฟแล้วแตะปลายแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวแผ่วเบา เส้นนี้คือ การเทขายใช่ไหมคะ แดเนียลเบือนหน้าไปเพียงเล็กน้อย ดวงตาสีเทาดุจเหล็กกล้าปะทะกับดวงตาสีเฮเซลของเธอในระยะไกลจนรู้สึกถึงลมหายใจ ใช่ มันแสดงถึงแรงขายต่อเนื่องในหุ้นที่มีข่าวลบ เหมือนแรงต้านความรู้สึกที่พยายามจะเก็บไว้ แต่ยังไงก็ปิดไม่มิดน่ะหรือเปล่า เสียงของเธอแผ่วเบาชิดริม ใบหูของเขาในระดับที่แทบไม่ได้ยิน แต่เขาได้ยินทั้งหมด ชายร่างสูงใหญ่ยังคงนิ่งเงียบไม่ตอบในทันที สายตาเบือนกลับไปมองหน้าจอ ทว่าฝ่ามือบนโต๊ะกลับกำแน่นขึ้นราวกับเขาอาจกำลังจะควบคุมบางสิ่งบางอย่างในใจ เธอมองเห็นรายละเอียดเล็กๆนั้นแล้วหัวเราะเบาๆในลำคออย่างรู้ทัน คุณลุงแดนยังสอนไม่ถึงวิธีอ่านอารมณ์นักลงทุนเลยนะคะ คนตัวใหญ่ขยับตัวเล็กน้อยแล้วลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ร่างกายสูงสง่าในเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ปิดกล้ามอกแน่นด้วยกระดุมเพียง3 เม็ด ดวงตาคมเข้มจ้องมองเธอด้วยแววอันตราย ร่างทั้งสองห่างกันเพียงไม่กี่เซนติเมตร เพราะนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ใช้หลักการวัดได้ เขาตอบเสียงต่ำ มันต้องใช้ สัญชาตญาณ เทียนบูชาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วตอบกลับเสียงนุ่ม แล้วคุณลุงใช้มันอยู่หรือเปล่าคะ กับหนู แดเนียลไม่พูดแต่สายตาของเขาเคลื่อนไปทั่วใบหน้าของเธอ ไล่จากขนตาเส้นยาวที่งอนขึ้นตามธรรมชาติ ริมฝีปากสีชมพูที่ดูเหมือนเพิ่งโดนจูบและไล่ต่ำลงมาจนถึงช่วงลำคอขาวนวลที่ขยับตามจังหวะการหายใจ เธอยังมีประกายบางอย่างในแววตา มั่นใจ เย้ายวน ท้าทาย หนุ่มใหญ่เอื้อมมือไปแตะเมาส์แล้วคลิกปิดหน้าจอด้วยความเรียบเฉยเกินจริง แสงจากหน้าจอดับลงทันทีเหลือเพียงแสงธรรมชาติที่กรองผ่านม่านโปร่งบาง กลิ่นหอมของเธอรุนแรงขึ้นเมื่อเธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ปลายนิ้วของเธอแตะหลังมือของเขาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม เขาจับมือของเธอไว้ในทันที แรงบีบที่อยู่บนมือของเธอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะผ่อนคลายมันลงอย่างรวดเร็ว ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ บางสิ่งที่ร้อนแรงกว่าเมื่อวาน เทีย ฉันบอกแล้วว่าอย่าข้ามเส้น เธอหัวเราะในลำคอเบาๆแล้วโน้มตัวเข้าไปจนหน้าอกแนบกับแขนเสื้อสีขาวของเขา แต่ถ้าเส้นมันอยู่ตรงที่หนูยืนพอดีล่ะคะ มันก็แปลว่าคุณลุงเดินเข้ามาเองไม่ใช่หรือ มือของเขากระชับมือของเธอแน่นขึ้นเล็กน้อยก่อนจะคลายออกและปล่อยมัน สีหน้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่สายตาทอแสงบ่งบอกว่า เขาไม่ได้ไม่รู้สึกและกำลังต่อสู้กับมันทุกวินาที เราควรหยุดไว้แค่นี้ เขาเอ่ยเสียงเบาราวกับจะพูดกับตัวเองมากกว่า เทียนบูชาจุดรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากอวบอิ่มชวนหน้าจุมพิตของเธอก่อนจะเดินอ้อมกลับไปที่เก้าอี้อีกครั้ง เธอนั่งไขว่ห้างแล้วเปิด iPad ขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้างั้น หนูขอบทเรียนเรื่องกราฟเส้นค่าเฉลี่ยต่อเลยนะคะ คุณลุงแดเนียล คำว่า คุณลุง ที่ออกจากปากของเธอทำเอาเขาแทบกลั้นลมหายใจ ทั้งเย้ายวนทั้งประชดและเต็มไปด้วยเปลวไฟที่เขารู้ว่ามันจะไม่ดับลงง่ายๆ เสียงแป้นพิมพ์เริ่มดังขึ้นอีกครั้งในห้องที่เงียบงัน ทว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อุณหภูมิในอากาศดูจะสูงขึ้นแม้เครื่องปรับอากาศยังทำงานอย่างเงียบเชียบ เขาไม่แน่ใจว่าเธอเรียนรู้เรื่องหุ้นไปถึงไหนแล้ว แต่เขารู้แน่ชัดว่าเธอได้เริ่มบทเรียนอย่างหนึ่งให้แก่เขาแล้ว บทเรียนแห่งไฟและเธอก็กำลังเป็นครูที่แสนอันตรายอย่างยิ่งสำหรับเขา โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ที่นี่ และอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้คอยให้กำลังใจกันเยอะๆ จะได้มีแรงใจสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้เพลินใจกันเรื่อยๆไงล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นะครับ ปล.ผู้ปกครองโปรดระวังด้วยนะครับ นิยายไม่เหมาะสำหรับเด็ก และสำหรับใครที่อยากอ่านนิยายรสแซ่บจัดจ้านจนนิพพานสีชมพูแต่ยังไม่รู้วิธีการโหลดนิยาย คุณสามารถรับลิงก์ 6 ขั้นตอนสุดง่ายได้นิยายมาฟินได้ที่ไบโอหรือศึกษาวิธีการนี้ได้ที่คอมเมนต์